วันเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องไปให้คุณค่าหรือเห็นค่ากับ คนที่เขาไม่เห็นค่าเรา การที่คนคนหนึ่งไม่เห็นค่าเรา ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีค่ากับใครเลย Everybody first I am the last สวัสดีค่ะ ไว้นะคะ ไว้เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ ให้คนอื่นมาก่อนไว้เองเสมอ ไว้ให้ความสัมพันธ์กับคนอื่นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นใครค่ะ ที่ขอความช่วยเหลืออะไรก็ตามจากไว้ ไว้เต็มใจทำให้ สิ่งที่ไว้ทำอยู่ ไม่ใช่แค่ตัวไว้ที่ทำนะคะ ไว้ก็สงสัยเหมือนกันว่าพฤติกรรมที่ไว้เป็นอันเนี้ย เป็นพันธุกรรมหรือเปล่า เพราะว่าที่บ้านไว้อะเป็นกันทั้งบ้านเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีญาติที่อยากจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง กล้าไหมคะ ออกเงินให้เขาก่อน โดยที่เขาไม่เคยจ่ายคืนเลยสักบาท ปัจจุบันนี้บ้านหลังนั้น ญาติคนนั้นอยู่อาศัย โดยใช้เงินของทางบ้านไว้อยู่ค่ะ และเขาก็ไม่เคยผ่อนคืนเลย ถามว่าเสียดายเงินไหม จริงๆ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องเสียดายเลยค่ะ เพราะทรัพย์สินคือของเรา ญาติก็เป็นญาติเรา ก็คิดซะว่าเขาช่วยดูแลบ้านให้เราก็ได้ ไว้เป็นคนที่ รักทุกคนรอบตัว แค่กริ้งเดียวที่โทรมา ไว้สามารถไปหาได้เลย แค่กริ้งเดียวที่โทรมา ไว้สามารถ ให้คำปรึกษากับคุณได้เลย สามารถทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เพื่อนสบายใจที่สุด ทำยังไงก็ได้ให้คนคนนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ที่มีอยู่ ถ้าเราทำได้ และเราไม่ลำบากตัวเอง แต่ถ้าเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราไม่ไหว เราหาตัวช่วยให้เขาได้ค่ะ I am the first everybody last สังเกตนะคะ ประโยค คำศัพท์มันแค่สลับต่างกันนิดเดียวเอง ประโยคแรกที่ไว้เคยพูดไปอะค่ะ everybody first I am the last นั่นหมายความว่า มันเป็น identity ของไว้ พันธุกรรมของไว้เองนี่แหละ แต่ถามว่าแล้วทำไมวันหนึ่งไว้ถึงเปลี่ยน identity ตัวเองมาเป็นเอาตัวเองก่อน คนอื่นเอาไว้ทีหลัง พื้นฐานง่ายๆของคนเราเลยค่ะ มีความรักและอกหัก ไว้เชื่อค่ะ ในนี้หลายๆท่าน ทุกคนย่อมเคยอกหัก อกหักของแต่ละคน คงเป็นเรื่องที่ move on หรือข้ามผ่านมันได้ง่ายๆ แต่สำหรับไว้การอกหักของไว้ก็คือ เหมือนเราเดินที่บ้านหรือที่ไหนก็ตามที่มีแสงสว่างมากๆ ในขณะที่เราเดินอยู่นั้นน่ะ ไฟดับ เรามองไม่เห็นอะไรเลย ถ้าเป็นบ้านคนอื่น อาจจะเปิดไฟฉาย เปิดแฟลชหรือจุดเทียนใช่ไหมคะ สิ่งที่ไว้ทำวันนั้นกับตัวเองกับจิตใจตัวเองและร่างกายก็คือไว้ไม่สนใจอะไรเลย ไว้ปิดกั้นทุกคน ไว้ไม่สนว่าณวันนั้นความรู้สึกของไว้จะพุ่งชนกับอะไรบ้าง พุ่งชนกับสิ่งที่มันเลวร้ายอะไรบ้าง ไว้ไม่แคร์เลยค่ะ ไว้ปิดกั้นทุกคน รวมถึงปิดกั้นตัวเองด้วย วันนั้นมันเป็นอะไรที่รู้สึกแย่ แย่จนทุกคนเป็นห่วง ไว้ไม่สามารถอาศัยอยู่ที่บ้านที่เป็นบ้านของตัวเองได้ เพราะไว้รู้สึกว่าในทุกๆมุมที่เราเห็นหรือทุกๆเหตุการณ์ที่เรากระทำมันยังเป็นภาพจำเดิมๆที่ยังทำให้เรานึกถึงรักครั้งนั้นที่มันแตกสลายไปแล้ว มันทนไม่ได้จริงๆนะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ เหตุการณ์ดึงขึ้นมา มันเกิดหลังจากที่เพื่อนไว้ได้รู้ว่าไว้แย่จัง อกหักและ งานใหญ่และ เอาละสิ ไอ้ไว้เจองานช้าง เพื่อนทุกคนเป็นห่วงมากๆค่ะ ที่บ้านก็เป็นห่วง ที่บ้านขอร้องให้กลับมาที่บ้านดีกว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ว่ากลับมาที่บ้าน ยังไงเราก็หนีความจริงไม่พ้น วันนี้ถ้าจะให้ไว้ไม่อยากเห็นภาพเดิมๆแล้วขายบ้านทิ้งแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่น ไว้ทำไม่ได้อยู่แล้ว เพื่อนโทรมาถามไว้ว่า วันนี้เช้ากินข้าวกี่คำ กินอะไรไป น้ำหนักขึ้นมาบ้างหรือยัง กินแล้วปวดท้องไหม จริงๆไว้ไม่ได้อยากกินเลยค่ะ แต่ไว้แค่ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง ไว้แค่รู้สึกว่า เราไม่อยากให้ใครมาเป็นห่วงเรา เพราะว่าเราเคยเป็นห่วงคนอื่นมาก่อน จนเพื่อนโทรมาหาไว้คนหนึ่งแล้วบอกว่าไว้อยู่ไหน เช้าวันนั้นไว้ก็บอกว่าไว้อยู่ที่บ้านนี่แหละ เพื่อนก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นลงมาข้างล่างหน่อย พอดีขับรถมาหา หน้าที่ที่ไว้เปิดประตูบ้านออกไปอะค่ะ มีเพื่อนอยู่สี่คนที่มาพร้อมกัน คนหนึ่งมาจากเชียงใหม่ อีกคนหนึ่งจากสุพรรณบุรี ราชบุรี แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ ไว้ขาดคนเดียวที่มาจากอีสานอะบ้านไว้จะเป็นตลาดน้ำสี่ภาคแล้วนะ เพื่อนพาไว้ไปเที่ยวไปกินข้าว ไปหลายที่มากค่ะ ในวันนั้นน่ะ กิจกรรมเยอะ เยอะมากๆ แต่กิจกรรมแต่ละอย่างที่ไปทำอะ มันไม่ได้สิ่งที่เราอยากจะทำ เราแค่อยากจะเก็บตัวอยู่คนเดียว สุดท้ายเราก็ถามเพื่อนว่า ทำไมต้องออกมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย ไว้ไม่เข้าใจ เพื่อนก็บอกว่าไม่เห็นต้องคิดอะไรเลย วันเนี้ยก็แค่อยากจะไปเที่ยวกัน แล้วนึกถึงแก อยากให้แก move on อยากให้แกมีความสุขด้วยกันกับสิ่งที่กำลังทำกันอยู่ ก็เลยพาออกไปด้วยกัน ไว้รู้สึกว่าดีจัง ทำไมเพื่อนเรารักเราจังเลย จนเพื่อนมาส่งที่บ้านค่ะ ระหว่างที่กำลังนั่งรถกลับมา เพื่อนก็หันมาบอกว่า ยังอยากจะร้องไห้อยู่ไหม ไหวไหม ถ้าวันนี้เพื่อนไม่ได้อยู่แล้ว เพื่อนกลับไปไว้อยู่คนเดียวได้ไหม คำถามนั้นเป็นคำถามที่ไว้รู้สึกว่า ดีจัง ทำไม ทำไมเพื่อนเราถึงเป็นห่วงเราขนาดนี้ รักเราขนาดนี้ พร้อมที่จะมาหาเราที่ ที่เรากำลังมีปัญหาในวันที่เราจมกับตัวเองมากๆ แล้วเพื่อนสามารถดึงเราขึ้นมาได้ขนาดนี้ นาทีนั้นไว้กอดเพื่อนเราไว้ก็ร้องไห้ ไว้ร้องไห้แบบ ร้องหนักมาก ซึ่งการร้องไห้ของไว้ ไว้ไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจกับความรักที่มันแตกสลายไปนะคะ ไว้ร้องไห้กับสิ่งที่เพื่อนทำให้ ไว้ร้องไห้กับสิ่งที่เราเองก็เพิ่งจะได้รู้ว่าที่มันผ่านมาที่เราคอยช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด ในวันนี้ค่ะ เราได้รับ feedback ต่างๆ กลับมาจากเพื่อนเราอีกแบบหลายๆคน ยังมีคนที่ไม่ทิ้งเราไปไหน แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ระหว่างที่กินข้าวอยู่ด้วยกัน เพื่อนก็ยื่นสิ่งสิ่งหนึ่งมาให้ค่ะ กล้วย กล้วยก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ บางคนก็กินเวลาที่หิวข้าว หรือกินเป็นผลไม้ทานเป็นของว่างก็ได้ เพื่อนยื่นกล้วยมาให้ แล้วบอกว่ากินเลย ไว้ตอบกลับคำเดียวเลยค่ะ ง่ายๆสั้นๆ ไม่ เพราะปกติไว้เป็นคนที่ไม่ชอบกินกล้วย แล้วไว้เกลียดกล้วยมาก เพื่อนบอกว่าเห็นไหม ยื่นกล้วยให้กับคนที่ไม่กินอ่ะ เขาก็แค่ไม่กิน เขาก็แค่ไม่เห็นค่า แต่ถ้ายื่นกล้วยที่มันดิบอ่ะ ให้กับคนที่เขาขายกล้วยทอดอ่ะ เขาทำกล้วยทอดขายได้นะ ยื่นกล้วยที่สุกมากๆ ให้กับคนที่เขาทำขนมปัง เขาสามารถทำเค้กกล้วยหอมก็ได้ หรือแม้แต่ยื่นกับเปลือกกล้วยหรือกล้วยที่มันสุกงอมจนแบบเน่าแล้วให้กับเกษตรกร เขายังทำปุ๋ยได้เลย ฉะนั้นวันนี้มันไม่จำเป็นต้องไปให้คุณค่าหรือเห็นค่ากับคนที่เขาไม่เห็นค่าเรา การที่คนคนหนึ่งไม่เห็นค่าเรา ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีค่ากับใครเลย เหตุการณ์นี้ค่ะ มันทำให้ไว้กลับมาคิดว่า จากการที่ไว้เปลี่ยน identity ตัวเองว่า I am the first everybody last ในวันนั้น มันทำให้ไว้อะกลับไปเป็นไว้คนเดิม ที่เห็นความสำคัญกับคนอื่น แล้วก็ให้เวลาให้ทุกอย่างกับคนอื่น ที่เป็นตัวเองกลับมาเป็นไว้ในวันนี้ อวยก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคน ขอบคุณความรักดีๆกับทุกคน แล้วก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ให้ทุกคนค่ะอวยรู้สึกว่าการที่เราแชร์ความรักคนอื่น แล้วเราสามารถมีความสุขไปด้วยกันได้ทั้งคู่ทั้งสองฝ่าย ไว้ก็รู้สึกว่าโลกเนี้ยมันอาจจะน่าอยู่มากขึ้น และนี่แหละค่ะไว้ Everybody first I'm the last ค่ะ
ขอบคุณพี่ไวท์มากๆนะครับที่มาแชร์เรื่องราวในวันนี้ครับ